เกิดอะไรขึ้นนิ่งนอง เป็นไรนิ่งนอง
น้ำมันหมดครับ
โอ้ยขับยังไงจนน้ำมันหมด
แล้วว่าจะเติมแล้วเห็นพี่จอดเอาของมาให้ไป ไปเฉยเลยเอา
ทำไมไม่เติม
แล้วผมจะ บอกพี่แล้วขับไปนู้น
เอาก็รถกระบะจอดอยู่ตรงนั้นก็ไม่เติม
ผมลืม หมดหมวกหลักลายคะแนนคลิกเลยเดี๋ยว
เติมยังไงได้ทีนี้ นิ่งนองเอ้ย
ได้ยกน้ำมันไว้หน่อย
เติมยังไงได้ทีนี้ ไอ้เติมยังไง จะเติมยังไงได้
ตัดขวดเหรอ
เอาขวดใหญ่มาตัดขวดใหญ่มา ถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ อะไรนะลูกอะไรนะพูดใหม่สิ
น้ำมันเบิด
พี่หนุ่มไม่อันนี้ไม่เติมน้ำมัน
น้ำมันเบิด
เออทำไมไม่เติมน้ำมัน
เออ
ใช่ไหม
อืม
ฮะแล้วเมื่อเช้าใครเติมเห็นใครเติมบ้าง
อ่า
ฮะ เมื่อเช้าใครเติมบ้าง
ใครเติมบ้าง
ใครเติมก็ไม่รู้
ฮะ เมื่อเช้าเห็นใครเติม
พี่หนุ่ม
พี่หนอง <laughs> ยังไงเนาะ
ฮะ พี่ธงพี่ธง
หนุ่ม
ถอยถอยถอย น้ำมันมันจะหกใส่เห็นไหมดีนะที่เราเติมแบบนี้ได้ครับ นี่ นี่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 
ไม่ได้เลยนะพ่อ
หืม อะไรนะ แล้ว
พ่อพูดเลยที่จะเอาโทรศัพท์พ่อทิ้งไปเลย
นี่ ทิ้งอะไร เอาเจมาไล่ลมนี่ โอ้ มาดูเน่งนองบอกไม่ต้องไล่ ไม่ต้องไล่ลม เน่งนองบอกว่ายังไม่หมดเกลี้ยง มาดูสิ ติดไหม โอ้ เอ้ยทำไมเครื่องมันเดินเบาแท้
โอ้มันเดินเบาอย่างนี้เองเมื่อก่อนมันเดินแรงใช่ไหม ผมไปตั้งใหม่
เน่
ใช่
ตามตามขึ้นรถไปมา ขึ้นรถ แน่วิ่งไปไหน
พี่เรียนพี่หลง
ไปแล้วนิ่งนอง ดีนะที่หัวไวหน่อย หัวไวก็คือว่าได้ยินเสียง อ่าเหมือนเครื่องน้ำมันจะหมดก็ดับไง บางคนก็เล่นนู่นแล้วเกลี้ยงนู่นแล้วเกลี้ยงถังเลย เดี๋ยวผมไปจอดรอตรงร่มๆดีกว่า ให้เติมน้ำมัน ตรงนี้มันแดดร้อนนะ น้ำมันเอามาให้อู้เมื่อเช้าก็ขับ ก็จอดเติมให้จานชูอยู่ไม่ยอมเติม เอ้ยเนาะ เล่นสักเลี่ยงถังกันได้เลย
พ่อไปไหนอ่ะ
นิ่งนองไง นี่มาจอดตรงร่มตรงนี้ให้รถดำเติมน้ำมัน จอดตรงนี้แหละ จอดให้รถดำเติมรอเติมน้ำมันตรงนี้ เฮ้ยมันจะได้ไม่ร้อนนี่ โอเค
พ่อเดี๋ยววันตกน้ำด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยววันตกน้ำด้วย
โอ้ น้ำมันลึกไหมเนี่ย ฮะ
ลืด
ลึกเหรอ เล่นน้ำไหม เล่นไหม
ไม่
ฮะ
ไม่
เล่นไหม
ไม่ กลัวจม
<laughs> กลัวโอ้กลัวจม
ก็เอาเหมือนยามาเลย
ครับ โอ้ ทงไปแล้วไงกรุ๊ปห้วยตะลุมเลย ห้วยตะลุมตุ้มต่ำ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ